สวัสดีครับผม พี่ๆทุกท่านครับผม พบกับ ดาวสตูดิโอครับผม ดาวสตูดิโอ Channel วันนี้ก็จะพาพี่ๆอ้าวจุจุครับผม จุ อีกแล้วครับผม นี่เลยครับ ก็ จะมี ตับหวาน ครับผม มีเครื่องใน จานนี้ก็ ห้าสิบบาทครับผม ก็ซื้อมาร้อยหนึ่งก็ แบ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ จัดอีก วันนี้ เอาดิบ พรุ่งนี้ลวก เนี่ยเดี๋ยวผ้าคีริ้วออกก่อน เดี๋ยวเก้าอี้เลื่อนแล้วเก้าอี้สะดุด หงายท้องไปอีกเหมือนวันนั้น เอาผ้าคีริ้วมาทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็เลื่อนเก้าอี้อย่างแรง หงายท้องลง พี่น้องเอ้ย ก่อนจะเซิร์ฟ เอ๊ะกล้องสูงเกินไปหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวปรับกล้องข้างไหนนะ โอ้ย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 ครับ ขากล้องผมทำไมสูงจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวเลื่อนขากล้องลงหน่อย ตึ๊บตึ๊บนี่นี่ อ่ะปรับได้ครับผม ซื้อขากล้องมาใหม่ อ้าววันนี้ ก่อนอื่น ก็ต้อง เตรียมแล้วครับผมนี่ วันนี้มีดีด้วยครับผมมีดีด้วย นี่ ดี ใส่ไปครึ่งนึงแล้วครับผม อันนี้ เลือดไม่เอาครับผมไม่ได้ อันนี้จุ อย่างเดียว มา ว่าแล้วก็ สวยสักหน่อยนี่เนี่ย บ่ได้ได้พี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บเอาง่าย น้ำก่อนนะพี่น้อง อันดับแรกต้อง ด้วยน้ำสักหน่อยน้ำสัก ล่องคอสักหน่อย เยี่ยมเลยครับพี่น้อง อืม ไม่ค่อยเห็นหน้ากันดีเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปรับปรับโทรศัพท์ใหม่ก่อน นิดนึง เดี๋ยวขากล้องออกมาอีกนิดนึง มุบมุบมุบอืม โอ้ my god โอเคยูยู ฮัลโหลฮัลโหลเลิฟเลิฟครับผม วันนี้กินตับหวาน ตับหวานครับผมตับหวาน อ๋อ ครับผม เยี่ยมเลยพี่น้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ก็คือ ต้นหอม ผักชี มันขาดกันไม่ได้พี่น้องอืม ครับผม มันสุดยอดพี่น้อง อันนี้ก็ เรียกอะไรนะสามสิบกีบบ่ สามสิบกีบ มันบอลหอย ห่อย่าเนาะ เยี่ยมมากครับพี่น้อง มามากินด้วยกัน แวะไปแวะมาก็มาเยี่ยมยามกันได้ครับผม มาหาผมก็ พากินจุ ทำไมจุก็หมูกระทะ มาเลยครับพี่น้องแวะเวียนมาหาผม จะรวยจะจนก็ แวะเวียนมาหากันได้ครับผมทักทาย รักแล้วรักเลยครับพี่น้อง โอ้ย เห็ด น่า ดูท่าน่าจะใส่พริกเยอะไปหน่อย อือหือ สุดยอดสุดยอด น้ำ น้ำปลาร้าครับผม ฝาแดง ไม่ใช่ของพระบิดาเด้อ อันนี้ก็ได้ ปลาร้านี่ก็ได้ พี่น้องมามามา ร่วม ร่วมด้วย จุครับพี่น้องจุ นี่ครับผมคำใหญ่ๆ โอ้ my god น้องเห็นชัดไหมครับผม อือหือ อืมสุดยอดมาก หอมกุ๊บพี่น้องเอ้ย ซอยจุครับผมซอยจุ